บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้วต่อไปขาบรรดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตยังนั้นขอมรนดาท่านพุทธบริษัทอยาทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านขนาดนั้นขอมรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสิให้หมด <c oughs> เอาจิตเข้าไปจับกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จงอย่าลืมว่าการกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่อย่าบังคับลมให้ใจให้แรงหรือให้เบาให้ยาวหรือให้สัน้นล่อยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้น พระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับอารมณ์ให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นยิ่งกว่าจิตจะสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งสาัาน นี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวกนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อที่นี้ไปก็จะนำอาปฏิบัตาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเรา,เรา สำหรับท่านผู้นี้มีปฏิเวทาการปฏิบัติเต็มบริความยากเข็ญก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิทิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน <c oughs> แล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกรายกฏว่า ท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าก็าทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสมาบัติไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจา้า สำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหาออมาได้จากปฏิปทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจึิงจะขอ,อนำเอาบันทึกนั้นม,มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทซึ่งปฏิปทาของคนปัจจุบัน ความจริงก็มาจบไม่ใช่ปัจจุบันนะักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนต้นๆท่านก็ตอ่ตอ,ตอสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบัาาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ก้าขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเอง สิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่คำว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตม,มันมันฟุ้งหลายแบบคือฟุ้งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างพศสฟุ้งไปในอารมณ์ของความโกรธฟุ้งไปในอารมณ์ของความโก,กรธ พุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอื่นรายการทีสองก็อยากจะมีจริยาดงกว่าคนอื่น รายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะบรรลุมร,มรุมักผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสมิทายานถ้าได้ว่าความพุ่งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีนี่เราคุยกันแบบย่อๆ จะขอนำปฏิปทาต้นของท่านคือปร,ประวัติการประพฤติปฏิบัติท่านเล่าไว้ในประวัติของท่านท่านบอกว่ามีอารมณ์พุ่งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์พุ่งเป็นสำคัญ <c oughs> พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้น่า้ก็เป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามทําบอกไปแล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กระนามบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหะแก่คณะสติยานุสิต ซึ่งผิดกับคำสอนก็ในสนักของเราผมก็รู้สึกว่าสนักของเรานี่มันเฟอเกินไป <c oughs> มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นในการบางครั้งเราจะเห็นว่ากำลังใจของบรรดาธนักปฏิบัติที่อยู่ประจำมองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นอลเลิศนนี่ต้องระวังให้มาก <c oughs> อย่าทำอารมณ์ให้ผูกอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาของคนอื่นดูใจใจของเราเองเป็นสำคัญ <c oughs> มากมายว่ากันเรื่องแกอารมณ์พุ่งของท่านผู้เฒ่าในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ ท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้งมันพุ้งทุกอย่างบางทีเช้าฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักท,ทั้งทที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพพานัสสสาชิกิริยายะเอตังกาสาวังคหิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัทเพื่อทําให้แจ้งิ่งปณิพาน์นี้ปบรการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรรมฐานไว้แล้วมาอิมาหังพระกวาอัตภา,าวังตุมหากลางปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิจใดใดๆนึ่องอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ให้ผิดตอ่อพระพุทธพจทธบสมบาลีว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจิสศีทรงตรัสว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักตวันบรุมาสัว์สันดาสทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้นอันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ <c oughs> ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏมันพุ่งทุกแบบในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอน ท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมัน เวลาให้ใจเข้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูคบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุทธโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ ท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคำสอน แต่ว,ว่าคําสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองประการไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตทรงอยู่ได้เป็นเอกคาตารมณ์คําว่าเอกคาตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกําหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำวะพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ที่น็็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะเพราะเวลาไม่ได้ มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสูวอารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเขาา้เขามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเมื่อไรก็ดึงเข้ามาใหม่จงกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้ง,ต,งตั้งเวลาไว้สันส้นๆ ท่านบอกว่าคําแนะนําอาจารย์ในขั้นตน้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงับสงดแจกเสียงสงัดจกบรรดาสถานที่เกรงชนไปโวยประชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิในการคตมาตสองชั้นบาง นั่งพับเพียบบ้างนั่งเองกายบ้างนั่งห้อยขาหลัง,งพิงผับ้าเทืาหลังพิงเสาบ,บ้างพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกเขมบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเรา แต่ว่าทําเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารม์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาทีคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกพร้อมกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่าการในการบางครั้ง ท่านบอกว่ามันกลุ้มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ทังสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาท่านอาจารย์ครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ว่าเธอไม่สามารถจะรักษาอารมณ์นี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย ครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน่นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับกดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสด์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนสมัยนั่นองค์สมเด็จพระจนวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอรหัตผล เมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระโพนันเข้า่าเมื่อสั้นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมงไม่เคยเจอบทคำสอนตอนไหนเลยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนถึงหนึ่งชั่วโมงเท่าอย่างมากเราถือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดูแต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก็ส่งพระทั้งหลายแล้วนั่งเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีกแต่ว่าบรรดาท่านทหลายเล้นั่งเข้าป่าไปแล้วกว็าอาจจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบระทิพแกว้วบางทีก็ไปถึงบรรษา บางท่านก็จำพรรษาในปา่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกพรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจ ท่านนั้นหลายเหล่นานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้นคำสอนของค์สมเด็จพ,พระพุวธกานยังอยู่ครอบทวนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ <c oughs> ในบันทึกฉบับนั้นแทนบบอกว่ามานึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้ีนเราจะยอมตายซะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ถึงฌานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ฌานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ ปีติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกหกอาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัททัหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระธาตามพระธรรมคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปริยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจรีบเลีเ่ยงได้ถ้ามันทึกว่าอย่างนั้น นล่นทำยังไงล่ะใหอารมณ์ฟุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกกรคำท่านก็หาไม่ได้ เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดรูปกระคำเขาก็ไม่มีขายเกล่งกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดีก็ไปเอาไม่กรธมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่งกาหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท หยิบเม็ดกรวดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธออกว่าโทอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิตเท่าเม็ดกรวดที่มีอยู่นี้ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามบันทึกท่านบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตาย ว่าไปสองสามเม็ดท่นั้นน่ะมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุโทโธเม็ดหนึ่งพุโทโธอีกเม็ดหนึ่งพุโทโธที่สามพุท,มพทมพไม่ทันโธอารมณ์จิตมันก็โผล่อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามา เห็นชาจะไม่ไหวทันยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาณกาตตนเองคราวนี้รูกขึ้นเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปไมันจะคิดอะไรก็ช่างเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในช่วงในการเดินนั้นก็นับเก้าวลิงกกโกรหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของเก้าแล้วบางทีเก้าวไปกับพุทโธพุทโธไม่กําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าเก้าเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์กขโปรง่งพอโปร่งดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปใหอารมณ์มันเป็นสุข พออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดโกรดใหม่จับเม็ดโกรดหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้เม็ดโกรดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อน หมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กลววได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตคืออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไปคิดคิดไปมันเลยหลับ พอหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมีกำลังใจพอร,รู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตเข้าทั้งกว่าจะเข้าทั้งจุดไอ้จุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามาทรงนิ่งท่านบอกสู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี้ไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกท่านบอกว่าเรามันโง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปเจ้าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์ มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จักพอนคายมบ้างถ้ารมมันเคียดก็เลิกเสียถ้ารมมันพุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถมำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นอย่างโน้นหยิบย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้าง บางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตาเมตญาสัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อกป๊อกปล๊อกปล๊อกให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูป ดูพระพุทธรูปธรมีพระพุทธลักษณะเป็นยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุขพอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาว่พุทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลา คือในระยะแรกเอาไม่กรวดมากรอบหนึ่งพุโทโธหนึ่งเม็ดพุทโธหนึ่งเม็ดหมดกรอบหมดกรอบอแต,ตอนตอน้ตนๆมันไม่ทันยังหมดกรอบมันไม่อยู่เพราะเล่นทานนี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดกรอบใจยังอยากพุทโธต่อไปเมื่อยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งต้นใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกำลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลนเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทำได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลัน เมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบายในที่สุดท่านก็สามารถชนะกําลังใจให้สนทรสมาธิได้ตามกําลังจํานวนไม่โกวธที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวิธีวิัธาการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ขอบรรดาท่านนั้งไหลที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ ปฏิลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านมิยังนะวิธีเอาชนะจิตที่ยังไม่จบในวันนี้รือว่าชนะจิตเป็นสมาธิเสียเพียงสั้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้วตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเปีบแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควรท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดิน นั่งท่านไหนก็ได้ตามอัิยาศัยขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมยภูรทรงต้องการสวัสดี